อันนี้ยี่สามยี่สี่ ยี่สามยี่สาม ยี่สาม
ประมวลก็
อ่าตอนนี้เป็นเหตุการณ์กำลังในชีวิตกำลังหลังจากอะไรนะครับมีนามาเนี่ยนะเริ่มมีการ วางแผนที่จริงอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานเนี่ยมันมีตั้งแต่ เนี่ย มีนามาแล้วอยาก
คิดไว้ในใจแล้วใช่ไหม <laughs>
คิดไว้ในใจแล้ว อยากจะออกจากงานอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะไม่อยากจะทำอะไรอยู่เบื่อเบื่อทำงานเก่ามากี่ปีแล้วนะ
อ๋อห้าปีกว่าแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วไหมเออห้าปีห้าปีผ่านมาแล้วแต่มันอยู่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเบื่อละมันไม่อยากจะอยู่ละเนี่ยบางครั้งมันก็อยากจะหา
ครับ
อะไรที่มันท้าทายกว่านี้อีกอ่าขีดจำกัดจากได้เดือนหนึ่งเนี่ยอ่าสมมติว่าอ่าสองหมื่นอยากจะให้มันท้าทายทำได้สักห้าหมื่นไหมตัวเราตัวเล็กแต่ว่าเราสามารถที่จะทำได้มากกว่านั้นเออบางทีเราให้ทำให้เท่าแก่เนี่ยได้เป็นล้านล้านแต่เราทำไมได้แค่นี้อยู่เนี่ยเราเราสามารถที่จะต้องมาทำเองอะไรเองได้ไหมเองเนี่ยนะคือว่าเนี่ยบางทีมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็
ครับ ครับ ใช่ ครับ
จุดเอ่อเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะปัจจุบันนี่คือว่าเนี่ยณปีนี้หลังจากมีนามาแล้วเนี่ยมันเป็นปีที่ว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะการงานเนี่ยที่จริงเนี่ยถ้าเรามาดูปีนี้อายุยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือว่ามันเกือบกับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งรอบเนี่ยคือว่าครึ่งรอบเนี่ยมันเก้าปีมันมันครึ่งรอบสิบแปดปีมันหนึ่งรอบตอนนี้เรามามาถึงอายุสี่สิบเจ็ดมันก็จะมาเกิน รอบกับครึ่งหนึ่งละมันก็เหมือนกับว่ามันต้องมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงละ ที่ว่าสังเกตคนจะอายุเปลี่ยนแปลงนะจะประมาณช่วงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะบางคนจะสร้างครอบครัวสร้างการงานสร้างบริษัทสร้างอะไรมันจะเป็นตัวที่ว่าบางทีเรามาหลังจากเราเรียนจบมาแล้วเรามาฝึกงานฝึกอะไรแล้วเอ้ยเรามีประสบการณ์แล้วตอนนี้เราอยากจะมาทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วเราไม่อยากทำให้ คนอื่นรวยอะเพราะว่าทำคนอื่นรวยเนี่ยเราก็ได้แค่นี้แหละ
ครับ
อืม
เราจะทำสิบปีเราก็ได้แค่นี้แหละแต่เราทำไมไม่มาทำให้เรารวยบ้างอ่ะ
อืม
ทำนองนี้แหละนะที่จริงปีเนี้ยระหว่างยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเป็นปีที่เหมาะสำหรับบางคนเนี่ยโควิดสิบเก้าโอ้โห ปิดกิจการปิดโน่นปิดนี่แต่อาจจะถ้าเรามาดูของคุณ
อินมณี
คุณปิ่นนานีเนี่ยอาจจะเป็นเหมาะที่จะเริ่มต้นละโอกาสมีละโอกาสที่จะ เรา หาอะไรนะลู่ทางหาแนวทางอะไรปั๊บเรารีบจับรีบคว้า
ได้ประสบการณ์มาแล้ว
ได้ประสบการณ์มาละมีประสบการณ์ละเราไม่ต้องจะไปลูกน้องใครก็ได้เพราะว่าในใจต่อไปในอนาคตเราก็ไม่อยากจะเป็นลูกน้องใครเพราะว่าเป็นลูกน้องใครปุ๊บเนี่ยมันมีกรอบมีขีดมีจำกัดเราจะพูดเสียงดังก็ไม่ได้เดี๋ยวเท่าแก่มองตาเราก็ตกใจแล้วเราไม่กล้าเราจะทำอะไรไม่ได้เต็มที่ไม่มันมันมันไม่อิสระเพราะถ้าเราไปทำเองอะไรเองปั๊บเนี่ยเราจะมีแบบ
ครับ ใช่ ครับ
อิสระแล้วก็เราจะทำได้เต็มที่และงานของเราจะทำได้ดีกว่าแล้วก็ perfect กว่านะเพราะว่ามีเลขหกเนี่ยบางทีตอนนี้เราทำงานที่อื่นเนี่ยบางทีมันมันไม่ได้เต็มที่มันมันยังไม่ได้เต็มร้อยมันได้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เพราะว่าเราจะตามตามตามทำตามแต่อารมณ์เรามันไม่ได้ไง แล้วก็ที่จริงถ้ามีทั้งเจ็ด แปด เก้าพวกเนี้ยเป็นความฝันเนี่ยเราบอกว่าเก้านี่คิดอะไรเนี่ยฝันอะไรเราลงมือทำเลยแปดเนี่ย action เลยเดี๋ยวนี้วันนี้เลยเดือนนี้เลยเนี่ยรับรองสำเร็จอยู่แล้วรหัสนี้เพราะว่าว่าสำเร็จแน่นอน
ได้ ใช่
เราใส่เสื้อสีขาว
นี่ก็ได้วันนี้ก็ได้อะไรหลายๆอย่าง
เอาเสื้อสีขาวจะเอายาหมองไปใส่ให้
นะครับจากพระอาจารย์นะครับแล้วก็จากโกตุ้ย
มันจะขึ้น
นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย วันนี้ให้ละเอียดมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ย
ให้ละเอียดมาก
เป็นจุดที่กำลังเปลี่ยนแปลงเรื่อง
นะครับ ครับ
เราก็มาใหม่
เรื่องการงานการงานการเงินการอะไรรวมหมดเลยเป็นโอกาสที่ว่าต้องเริ่มละเงี้ยต้องสตาร์ทละ
และเราก็มาใหม่
ครับยัง
มันเป็นความฝันที่เราคิดไว้แล้วมันไม่ใช่ว่าอยู่ตรงรหัสตรงนี้เรากะว่าจะอันนี้นะเดือนนี้นะเราจะหางานนะเราจะเปลี่ยนงานแล้วเราจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆอะไร
ใช่ มันเหมือนกับมันเหมือนกับชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับมันก็ถ้าเราเริ่มต้นในทางที่ถูก
เราหงายใช่ไหม
ตอนนี้หมายความว่ารหัสชีวิตเราเราเราได้ไขกุญแจปิ่นมณีให้เห็น
เสื้อเสื้อไม่ออกแล้วค่ะ
ทางเดินแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์
อืมใช่
มันอยู่ที่ปิ่นมณี
ไม่
จะเดินไปสู่ ด้านบวกหรือด้านลบ
มาเราเดี๋ยวจะทำ
แต่ถ้าเดินไปสู่ด้านบวกชีวิตจะรุ่งเรืองขึ้นไปอีกสามปี
อืม
นะครับแต่ถ้าไปด้านลบก็จะถอยหลังไปอีกหกปี
สาธุ ค่ะ
นะครับด้านบวกมันจะขึ้นสามปี ด้านลบถ้าผิดพลาดมันจะถอยหลังไปอีกหกปี
อืม
นะครับนี่คือรหัสชีวิต
บางที เลขแปดเนี่ยคือว่าเหมาะที่จะว่าจะทำอะไรต้องมีแผนการ
ใช่
ต้องมีจะสร้างบ้านต้องมีแปลนบ้านแปลนเขียวปีนเขียว
เออ
จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะทำโครงการจะทำมันต้องมีเขียนโครงการให้เป็นตัวเลขออกมาให้ละเอียดชัดเจน
ใช่แล้วใช้ประสบการณ์ด้วย
วันไหนเวลาไหนปีนี้ ต้องการเป้าหมายศูนย์กี่ตัวข้างหลังหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวแล้วก็ใส่ไปโครงการออกมาปุ๊บเนี่ยก็ลงมือทำรับรองสำเร็จเลย
สำเร็จครับ
อืม
เพราะฉะนั้น <laughs> ครับท่านนายกมาโอ้โหสวัสดีครับ
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะนายก
เชิญครับอ่า นะครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังซ่อมกันอยู่นะซ่อมก็ซ่อมทีละ
เพราะฉะนั้นเข้า น้องปิ่นมณีเข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
นะครับ โอเควันนี้นะครับเราก็ นะครับได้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 คุยกันถึงเรื่องของ รหัสกรรมนะครับเพราะฉะนั้นในการซึมซับของต่างๆเนี่ยลองสังเกตดูนะครับอย่างน้องปิ่นมณีซึ่งมีเลขสองเนี่ย นะครับถ้าน้องปิ่นมณีไปซึมซับกับคนที่อย่างเช่นว่า ไปซึมซับไปอยู่กับคนที่เท่าแก่น้อย หรืออ่าอ่าเศรษฐีร้อยล้านเนี่ย
อืม
เขาไม่พูดถึงเรื่องความทุกข์เลยสังเกตไหมครับคุณโก้
ครับผม
เขาจะพูดแต่เรื่องความสำเร็จ
อืม
เขาจะพูดแต่เรื่องโครงการการสำเร็จเขาจะพูดแต่เรื่องแนวทางแห่งความสำเร็จ
อืม เป็นพลังงานบวกอย่างเดียวเลย
เป็นพลังงานบวกอย่างเดียว พลังงานตรงนี้จะซึมซับเข้าหาตัวเรา
อืมครับ ครับผม
ผมถึงบอกว่าถ้าถ้าใช้คลื่นพลังตรงนี้เข้าสู่ในการซึมซับเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะรู้เลยเลขแปดนี่ก็จะบอกว่ารู้จักวิธีการบริหารการจัดการทันที
ครับ
ว่าเราจะเดินทางหรือการจัดการไปในรูปแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเรา ไปซึมซับเกี่ยวกับเรื่องของ
เป็นไงบ้าง ต้องพาไปสำนักซะหน่อย
คนที่กำลังทุกข์ยากลำบากหรือคนที่กำลังมีความโกรธแค้นอะไรต่างๆ
ต้องพาไปสำนักซะหน่อย
หรือ
มน
ไปซึมซับเกี่ยวกับเรื่องตอนนี้
เผาขิงหน่อย คือมันต้องทำ
ปัญหาโควิดมันระบาดเนี่ย
ติดต่อกัน
จิตเราตก
ครับ
แล้วมีที่มันดื้อยา
จิตเราตกแล้วเราก็จะดึงพวกอันนี้เข้ามา ถามว่าสมอง คิดการไกลไหมฮะ
ไม่ไกลละ เพราะมีความทุกข์ของคนอื่นเข้ามาใช่ไหมครับ
คิดได้อย่างเดียวกูต้องใส่แมสกูต้องอะไรอย่างแค่นี้จริงไหม
<laughs> ครับ
แล้วแล้วแล้วคิดต่อไปถ้ากูติดแล้วกูจะทำยังไงเห็นไหมฮะมันมันกลายเป็น
ครับ
ก็ว่างคืนไหนไปกลางคืนเนี่ย
ย้อนหลังเลยครับ ย้อนหลังไปอีกหกปี
คืนไหนก็โทรนัดกัน
มันก็จะไม่มีความสำเร็จแล้วก็มาทุกข์บอก อาจารย์ช่วยด้วยดูก็ไม่มีอะไรเนี่ยเห็นไหมในเมื่อนี่ครับคือการซึมซาบ ซึมซาบเข้าไปก็คือการที่เอาเรื่องของความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นกระแสแห่งความทุกข์ของตัวเอง
ครับผม
มารับเอง
ครับ
นะครับโดยที่ว่าไม่ได้มีการแยกแยะไม่มีการคลี่คลาย
อืม
นะครับและวันนี้เหมือนกับพระพุทธองค์ท่านก็บอกวิธีการคลี่คลายแล้ว
ครับผม
นะครับด้วย อะไรครับด้วย อริยสัจสี่
ครับ
มรรคสี่อย่างเงี้ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
นะครับว่าเพราะฉะนั้นเราก็ไอ้คำว่าทุกข์เนี่ยเราก็ไปรับเอาคำว่าสุขมาแทน ว่าแนวทางแห่งความเป็นสุขมีอะไรบ้าง เราดึงกระแสตัวนี้เข้ามาสู่เราเราก็จะเห็นเลขแปดก็เห็นวิธีการจัดการของเรา
ก้อย
เรามีเลขเก้าเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว
ไม่วิ่ง ขามันชา
นะครับโอเคครับก่อนที่จะ
โอเค
ก็เนี่ยมา
จบอะไรต่างๆเดี๋ยว
ก็ขึ้นไปนั่ง
ให้พระอาจารย์ก็จะได้
ก็เลย
ให้โอวาท
ให้โอวาทแล้วก็ให้ให้พร
ครับ ให้พรครับ
ครับแล้วก็แผ่เมตตา
ครับ
ครับ
โอเคนะวันนี้อ่าเป็นวันอ่า
อาจารย์
ที่ยี่สิบสี่
อาสาฬหบูชา
อาสาฬหบูชารวมแล้วก็เป็นหนึ่งแปดเก้าด้วยนะเป็นหนึ่งเป็นวันแห่ง
แปดเก้า
ศาสนาเป็นวันสำคัญของศาสนาแล้วก็เป็นวันอ่าหนึ่งแปดเก้าถ้าไปลบก็ตกหนึ่งเจ็ดแปดเป็นวัน ที่ว่าหนึ่งเจ็ดแปดเป็นวันที่ว่าอะไรนะเป็นวันแห่งสติปัญญานะที่ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาที่ฉลาดแหลมคมนะแล้วก็มีความฝันอะไรเนี่ยขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะให้ผ่านพ้นไปนะโควิด
ครับ
สิบเก้า นี้ถึงว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกนานแต่ก็คือว่าถ้าเรามีความสุขเนี่ยทุกวันเนี่ยมันแป๊บเดียวก็เวลาผ่านไปแล้วมันไม่ได้อยู่เหมือนเป็นเดือนเป็นปีเป็นวันอะไรเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดไปแล้วนะดังนั้นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะสุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งจิตทั้งใจทุกๆคนนะอาตมาก็ มี แผ่เมตตาให้นะเยี่ยนเซียวซันจ้างจูฟันหนาวเยี่ยนเต๋อซื่อห้วยเจินหมิงแล้วหูเยี่ยนจุ้ยจ้างซี่เซียวฉูซื่อซื่อสังสิงผูซาเต้าขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
สาธุ
สาธุครับ